เมื่อต่อธนภพดาราดังจากละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ที่ทำเอาแฟนๆฟินกระจายทะลุจอ กับนางเอกแอฟทักษอร แต่เมื่อต่อธนภพได้เจอกับซุปตาร์หญิงคนดัง อั้มพัชราภา โดยบังเอิญ เหตุการณ์จะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ
กันนะ เจอกันนะน้องอ้ำเอ้ยเจอณเดชน์ณเดชน์เจอพี่หาพอดีเลยณเดชน์เข้าไปเซลล์
ไปนายเลี้ยวซ้ายลูก
เจอกันเจอกัน
เจอกันครับเดี๋ยวครับ
นิดเดียว
ค่ะโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้นะขึ้นไปถ่าย
บ๊ายบาย
โอเคโอเค
บ๊ายบาย สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
เจอกันนะ เจอกันนะน้องอ้ำเอ้ยเจอณเดชน์ณเดชน์เจอพี่หาพอดีเลยณเดชน์